เรียนมวยไทยกับครูหนึ่ง ดีกรีแชมป์โลกที่ เอ็น ที ทู บี มวยไทย Academy ชั้น สี่ ณ พุพลาซ่า เป็นเรื่องฮือฮาสำหรับแฟนคลับแฟนบอลของพยัคฆ์สาครสมุทรสาครซิตี้ไม่น้อยนะคะสำหรับเมื่อวานค่ะที่โค้ชใหญ่นิลวงษ์นะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรสมุทรสาครซิตี้ได้โพสต์ข้อความอำลาตำแหน่งกุนซือสมุทรสาครซิตี้ลงบนเพจ Facebook ส่วนตัวโดยมีใจความนะคะว่าเมื่อจบเลกแรกผลงานอยู่ที่อันดับสองของตารางซึ่งก็ไม่เป็นไปตามเป้าหมายของตนเองและของทีมที่ตั้งไว้ซึ่งตนก็ทำเต็มที่แล้วและขอบคุณประธานสโมสรและทุกคนในทีมแฟนคลับสมุทรสาครซิตี้ทุกคนที่สนับสนุนมาตลอดและขอให้ทีมนี้ไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ในปีนี้และขอโทษที่ทำให้หลายคนผิดหวังกับแมตช์ที่ผ่านมาซึ่งก็มีแฟนคลับแฟนบอลนะคะคอมเมนต์ให้กำลังใจโค้ชใหญ่กันเป็นจำนวนมากค่ะนอกจากนี้ด้านเพจสโมสรสมุทรสาครซิตี้เองค่ะก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณโค้ชใหญ่เช่นกันที่ตั้งใจทุ่มเททำงานอย่างหนักตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทั้งยังเคยพาทีมนะคะไปเข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นับเป็นเกียรติประวัติของสโมสรที่จะคงอยู่ตลอดไปและสโมสรสมุทรสาครซิตี้ขออวยพรให้โค้ชใหญ่นิลวงษ์โชคดีและประสบความสำเร็จในเส้นทางฟุตบอลต่อไปสำหรับผลงานของโค้ชใหญ่นิลวงษ์กับสมุทรสาครซิตี้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ พาทีมจบที่ สาม ของตารางนะคะในศึกปุ๋ยรุ่งอรุณลีกโซนกรุงเทพและปริมณฑลด้วยการชนะ สิบเจ็ด เสมอ ห้า แพ้ สี่ มี ห้าสิบหก แต้ม นอกจากนี้นะคะยังพาทีมทะลุไปถึงรอบรองชนะเลิศของศึกช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยค่ะอย่างไรก็ตามก็ต้องมาคอยติดตามชมกันว่าในเลกที่สองในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สมุทรสาครซิตี้นะคะจะมีการปรับเปลี่ยนทีมอย่างไรแต่คาดว่าจะมีไม่น้อยอย่างแน่นอนนะคะทั้งนักเตะแล้วก็โดยเฉพาะเฮดโค้ชคนใหม่จะเป็นใครก็ต้องมาลุ้นกันค่ะ